เธอคือเทวดาเทวดา
เฮ้ยเฮ้ยเหวยเหวยนี่พวกเราได้ยินว่าแถวนี้มีคนเขาใช้โทรศัพท์ไฮโซแต่ไม่ยักกะเห็นใช้ลินนะ
โอ้โห เศร้าอยู่ sorry อยู่ <laughs> ไงเพื่อนกวง ไม่ใช้โทรศัพท์ได้เหรอมึง
เล่นคนเดียวไม่หนุก
อ้าวไม่หนุกได้ยังไงล่ะหน้าจอ touch screen ที่มีรูปทัชทันเดอร์ได้ไม่ใช่หรือไง
อยากเห็นตัวเป็นๆมั่งไรมั่งมาเล่นด้วยมากกว่า
ฟังเพลงด้วยก็ได้นี่นา
ฟังคนเดียวไม่บันเทิง
ดูหนังด้วยก็ได้นี่
ดูคนเดียวไม่หนุกหนานเหงา
โอ้โห นี่ไง เล่นเกมเข้าเน็ต Facebook WhatsApp อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ก็ทำไปสิ
WhatsApp ทักษะอ่อนไม่มันเท่าหาตัวเป็นๆมาเล่นกันเห็นเห็น
ก็โทรหาเพื่อนสิ
ก็เพื่อนมันเกลียดกวงไปแล้ว
ใช่มันเกลียดที่มึงดูถูกไม่เห็นหัวพวกมันไงฮะคราวเนี้ยมึงซึ้งหรือยังว่าพวกกูรู้สึกยังไงไอ้โง่
ซึ้งยังไอ้เงี้ย
ซึ้งแล้วกวงโง่เองกวงขอโทษ รบกวนพวกมึงกลับมาเป็นเพื่อนรักกับกวงอีกทีได้หรือเปล่าวะ
แหม ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยต้องขอคิดก่อนนะเพราะไม่ชอบให้ใครมารบกวน อ่ะแต่คิดได้ละอนุญาตให้รบกวนได้นะนะที่เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อน งั้นขอยืมเล่นหน่อยได้ปะโทรศัพท์
ได้เลยโทรศัพท์จะไฮโซแค่ไหนเพื่อนเพื่อนย่อมสำคัญกว่าเสมอ
Thank you นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนในฐานะที่มันสนิทกับอ้วมากที่สุดก็ต้องเล่นก่อนสิวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ย
เพื่อน
อุ้ย นี่เวลาตกมันก็แตกเหมือนกันเนอะ
คิดเลยนะว่าสำลีจะมีแฟนคลับมาปลื้มขนาดเนี้ย
ก็เสนียดแรงไง
เสน่ห์
โอ้โหไม่ได้เลยนะครับน้องสำลีครับของแบบนี้มันต้องระวังเอาไว้ นี่คราวหน้าคราวหลังเจอแฟนคลับแบบนี้อีกนะลูกเตะตัดขา
เอากิ๊บหนีบหน้า
เอาไฟฟ้าช็อต
จะบ้าเหรอ
ไม่ได้บ้า นี่ถ้าน้องสำลีทำแบบนี้จริงๆนะครับแฟนคลับจะได้ไม่กล้าเข้ามาใกล้ชิดไง
หยุดเลยเรา บิวให้เขาเข้าใกล้ไม่ได้ก็เลยบิวให้สำลีทำเลวใส่นะ
สำลีเนี่ยไม่ทำเร็วๆแบบนั้นหรอกค่ะ เพราะถ้าไม่มีแฟนคลับสนับสนุนเนี่ยนะ นักแสดงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ใช่ไหมสำลี
ถูกต้อง เพราะถึงแฟนคลับเนี่ยจะบอกว่ามีพวกเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ แต่ในทางกลับกันแล้วเนี่ย พวกเขาเนี่ยแหละที่เป็นกำลังใจสำคัญทำให้เราเนี่ยมีแรงทำงานต่อไป รักนะจุ๊บจุ๊บ
ซึ้งอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโทรเรียกโบ๊ทมาฟังทุกคนดีกว่ามั้งเนี่ย
พอแล้ว
โหนายนี่ไม่ใช่แค่พลิกลิ้นนะมันยังลิ้นสองแฉกด้วย
อืมนี่มารนะไม่ใช่ไขควง จะมีสองแฉกสี่แฉกได้ไงฮะมั่วปะเนี่ยมึนปะเนี่ยเทวดามึนปะ
แต่มีแฟนคลับนี่ก็ดีนะ แต่ว่า <laughs> ห่างๆกันบ้างก็ดีเนาะ จะได้คิดถึงกันไง
สำลี
เย้
กูว่าแล้ว ไอ้ไฟ ของกวงพังหมดเลยหน้าจอทัชสกรีนรูปพิทัศน์สตันเดอร์ซะด้วย
เราขอโทษกวงเพื่อนรัก
ต่อไปนี้ดูหนังฟังเพลงไม่ได้อีกแล้ว
เราขอโทษกวงเพื่อนรัก
เล่นเน็ตเล่นเกมเข้า เฟซบุ๊ก WhatsApp ทักษะออนโฟสควายก็ไม่ได้อีกด้วย
เราขอโทษกวงเพื่อนรัก
กวงไม่มีเพื่อนเร็วๆอย่างพวกมึงอีกต่อไปแล้ว
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ
ดีเลยถ้าอยากกลับมาเป็นเพื่อนกวงซื้อมาใช้กวงด้วยในงอ
ใครเพื่อนมึงไอ้โง่
ไอ้
มันก็โง่กันทุกคนเลยว่าไอ้โง่ เอ้าเฮ้ย นี่แฟนคลับสำลีที่สาธุเล่าให้ฟังนี่
ใช่ครับ
โอ้โหยังไงนะครับน้องบอสนี่ท่าทางอยากจะใกล้ชิดน้องสำลีมากเลยใช่ไหมเอาเลยงั้นเอาไปนอนไก่ขายที่บ้านเลยดีไหม เฮ้ยยังไงเนี่ยเรานี่ไม่มีความพอดีเลย
ไม่ต้องกลัวครับ วันนี้โบ๊ทมาดี โบ๊ทแค่อยากจะมาบอกสำลีว่าเว็บของสำลีเสร็จแล้ว แล้วก็มียอดแฟนคลับเข้าไปดูมากขึ้นเรื่อยๆดีใจด้วยนะสำลี
ขอบใจ
อ๋อ ขอบใจนะแต่ว่าไม่ต้องมาเองก็ได้ทีหลังก็โทรมาก็ได้
เฮ้ยจะบ้าเหรอเดี๋ยวเขาก็รู้เบอร์โทรหมดนะสิ
โอ้ย งั้นจุดธูปจุดธูปก็ได้จุดธูปจุดธูป
แหม เมื่อก่อนนี่ใครกันนะแอบปลื้มน้องเขาแต่ตอนนี้ไม่อยากจะเจอหน้าซะงั้นนะ ในฐานะแฟนคลับ โบ๊ทแค่อยากให้สำลีรู้ว่าที่พวกเราตามปลื้มคุณเพราะพวกคุณมีมุมดีๆให้เราได้เห็น ถ้าจะให้เราไปปลื้มโจร พวกนักการเมืองโกงกินหรือพวกแกน
คุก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 
เราก็คงทำไม่ได้ และทุกครั้งที่ตามคอยปลื้มพวกคุณ เราก็รู้ว่าทุกคนต้องการความเป็นส่วนตัว ซึ่งต่อไปนี้โบ๊ทก็รู้แล้ว ว่าสำลีมีโลกส่วนตัวสูง ไม่อยากให้ใครตาม เพราะฉะนั้นโบ๊ทจะไปบอกแฟนคลับทุกคนว่าไม่ต้องตามถ่ายรูปสำลี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวคือ
ไม่ต้องเอาของมาให้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องมาดูแล สรุปว่า ต่างคนต่างอยู่ แค่นี้นะ
ดีมากเลยครับน้องโบ๊ทครับโอ้โห เดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับนี่ไม่ต้องไปปงไปเป็นมันแล้วแฟนคงแฟนคลับของใครเนี่ยนะเมื่อเขา no care no สนเราเนี่ยเราจะไปปลื้มเขาทำไมป่ะพี่ไปส่งน้องเดี๋ยวพี่ดีกว่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
เดี๋ยว
ครับ
จะไปไหนสาธุ
จะไปเข้า Facebook บอกโมทนานะครับว่านายโบ๊ทแฟนคลับแบบไปแล้ว
ทำไมต้องไปคอยดูแลไปคอยรายงานโมทนาด้วย
เอ้าก็เขามีโครงการฝากหวานใจไว้กับเพื่อนรัก ประมาณแบบว่าฝากบ้านไว้กับตำรวจอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อคิดได้แต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
ขอบคุณมากครับ
ประชด ความสัมพันธ์ก็เหมือนเส้นด้าย ตึงไปก็ขาดง่ายย่อนไปก็ไร้ค่า สาธุ
จะฝากผมเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ ไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เหงาเหงา ไม่มีแฟนคลับมาคอยตามถ่ายรูปอ่ะ
เหงาเหงาไม่มีแฟนคลับมาคอยเป็นห่วงอ่ะ
เฮ้ย เหงาเหงา ไม่มีแฟนคลับซื้อของกินมาให้ เฮ้ย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ